สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ซ่อง Asura Tangsan เรามารับชมกันได้เลย แสงสีดำกระทบกำแพงเมือง และเผยให้เห็นร่างเดิมของเฉียนตัวตัว ทั้งเขาและเชียนหลินเอ๋อกลับมาอยู่ในร่างมนุษย์แล้ว เชียนหลินเอ๋ออยู่ในอ้อมกอดของเขา ในร่างกายที่สูงและแข็งแรงของเฉียนตัวตัว เต็มไปด้วยบาดแผลที่ปรากฏทั่วร่างกายของเขา เนื้อและหนังและกระดูกสีขาว ปรากฏให้เห็นตามส่วนต่างๆของร่างกายของเขา เลือดไหลออกมาจากปากของเฉียนตัวตัว ร่างของเขาแกว่งไปมา ในขณะที่เขาบังคับตัวเอง ให้วางเชียนหลินเอ๋อลงบนพื้น ก่อนที่เขาจะยู่ยี่ลงข้างๆเธอ ที่รัก เชียนหลินเอ๋อกอดเขาแน่น และดวงตาของเธอก็เต็มไปด้วยน้ำตา แน่นอนว่าเธอรู้ว่าเฉียนตัวตัวเพิ่งทำอะไรลงไป เพื่อที่จะสกัดกั้นการโจมตีของราชาหมี เฉียนตัวตัวได้เลือกที่จะจุดชนวนโล่มังกรดำของเขา เขาใช้พลังโจมตีที่น่าเกรงขาม ที่ราชทินนามพรหมยุทธ์สร้างขึ้น โดยการระเบิดวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขา เพื่อขจัดกรงเล็บแห่งสวรรค์อันน่าสะพรึงกลัวของราชาหมี แต่ถ้าว่าเฉียนตัวตัวได้รับบาดเจ็บสาหัส เพราะเหตุนี้การระเบิดวิญญาณยุทธการต่อสู้ เป็นเรื่องง่ายอย่างนั้นหรือ วิญญาณยุทธการต่อสู้เป็นส่วนหนึ่งของมนุษย์ที่เป็นวิญญาณจารย์ในทวีปโต้หลัว และยิ่งวิญญาณยุทธการต่อสู้ของผู้ใด ที่มีความแข็งแกร่งมาก มันก็ยิ่งมีความใกล้ชิดกับร่างกายมากขึ้นเท่านั้น อาจกล่าวได้ว่าวิญญาณยุทธการต่อสู้ เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของร่างกายสำหรับราชทินนามพรหมยุทธ์ก็ไม่น่าจะผิด เฉียนตัวตัวไม่ได้แค่จุดชนวนวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาเอง ในขณะที่เขาต้องใช้กำลังที่เหลือโจมตีกรงเล็บสวรรค์ด้วยเช่นกัน เลือดไหลออกมาจากปากของเฉียนตัวตัว รูม่านตาของเขาเริ่มย่นและไม่เป็นระเบียบ แต่ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้มอย่างน่าประหลาดใจ ตัวตัวเจ้าเป็นอย่างไรบ้างตัวตัว เชียนหลินเอ๋อไม่มีทักษะในการรักษา และเธอไม่รู้ว่าจะช่วยเขาได้อย่างไร เธอพูดต่อว่าทำไมเจ้าโง่จัง ทำไมเจ้าถึงใช้ความรุนแรงของทุกสิ่งด้วยตัวเอง เชียนหลินเอ๋อสะอื้นร้องไห้อย่างควบคุมไม่ได้ณจุดนี้ หลินเอ๋อข้าเคยต้องการเรียกหาเจ้าให้เจ้าช่วยข้า ข้าไม่เคยกล้าที่จะช่วยเจ้าในวันปกติ แต่ในตอนนี้แบบนี้ข้ากล้า เพราะถ้าข้าไม่กล้าด้วยเจ้าในตอนนี้ ข้าอาจจะไม่มีวันได้รับโอกาสอีกครั้ง เสียงของเฉียนตัวตัวสั่น แต่เขาพยายามทำให้ดีที่สุด เพื่อให้เสียงของเขาคงที่เลือดไหลออกมาจากปากของเขาอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่เขาพูด แม้แต่จมูกและหูของเขาก็มีเลือดไหลออกมา การโจมตีของราชาหมีไม่ใช่แค่คมกริบเท่านั้น แต่ยังมีแรงสั่นสะเทือนมหาศาลอีกด้วย ในขณะนี้เงาร่างหนึ่งได้บินมาที่เชียนหลินเอ๋อและเฉียนตัวตัวอย่างรวดเร็ว และลงสู่พื้นข้างๆพวกเขา เขากดมือลงบนเฉียนตัวตัว ขณะที่เถาวัลย์สีเขียวอมน้ำเงินจำนวนนับไม่ถ้วน พุ่งออกมาจากมือของเขา และแนบตัวเองเข้ากับร่างกายของเฉียนตัวตัวอย่างรวดเร็ว วงแหวนวิญญาณเก้าวงโผล่ออกมาจากใต้เท้าของเขา และวนรอบร่างของเขา วงแหวนวิญญาณวงแรก วงที่สี่และวงที่หกของเขาสว่างขึ้นเป็นอันดับแรก ขณะที่แสงสีเขียวอมน้ำเงินอ่อนๆไหลเข้าสู่เฉียนตัวตัวอย่างต่อเนื่อง ชายผู้นี้จึงมาทันเวลารักษาเฉียนตัวตัว เป็นผู้อาวุโสเพียงคนเดียวของสารเทพสมุทรที่เชี่ยวชาญด้านการรักษา ผู้อาวุโสจวงหวีเชิญ ซึ่งเป็นราชทินนามพรหมยุทธ์ผู้ช่วยเหลือ เขาเป็นคนที่ช่วยเหลือรักษาอาการบาดเจ็บของฮั่ววีเฮ่าให้คงที่ พร้อมกับผู้อาวุโสเสียน เมื่อฮั่ววีเฮ่ากลับมาจากการถอนดอกฤดีอาวรณ์ในสนามรบเขายังกลายเป็นบุคคลที่ยุ่งที่สุดอีกด้วย โดยจะย้ายไปดูแลใครก็ตามที่ได้รับบาดเจ็บ เนื่องจากเฉียนตัวตัวได้รับบาดเจ็บสาหัส เขาจึงรีบวิ่งมาอย่างรวดเร็ว เมื่อเชียนหลินเออเห็นผู้อาวุโสจวง ราวกับว่าเธอได้เห็นฟางช่วยชีวิต ผู้อาวุโสจวงช่วยเขาเร็วเข้า ช่วยเขาด้วย ตัวตัวเป็นอย่างไรบ้าง ผู้อาวุโสจวงดูมืดมนมาก และสายหัวเบาๆพูดขึ้นว่า ดูแล้วรักษายากจริงๆเมื่อเชียนหลินเอ๋อได้ยินอย่างนั้นน้ำตาของเธอก็ไหลออกมาอย่างควบคุมไม่ได้อีกครั้งหากแม้แต่ผู้อาวุโสจวงที่เชี่ยวชาญการรักษามากที่สุดในโรงเรียนสื่อไหลเคอร์อ้างว่าการช่วยชีวิตเฉียนตัวตัวนั้นยากชีวิตของเฉียนตัวตัวมากกว่าครึ่งหนึ่งก็หายไปแล้วตัวตัวเจ้าตายไม่ได้เจ้าตายไม่ได้ยังไงเจ้าก็แข็งแกร่งมากเจ้าจะต้องสามารถอยู่รอดให้ได้เจ้าทำได้ใช่ไหมบอกข้าบอกข้ามาสิว่าเจ้าจะรอดเชียนหลินเอ๋อจับมือเฉียนตัวตัวไว้แน่นและเสียงของเธอก็แหบแห้งจากการร้องไห้ทั้งหมดเฉียนตัวตัวไอสองครั้งและกระอักเลือดออกมาเขาดูดีขึ้นเล็กน้อยหลังจากได้รับการรักษาจากผู้อาวุโสจวงเมื่อมาถึงจุดนี้อีกสองร่างก็วิ่งเข้ามาพวกเขาคือเหยียนเศร้าเจ๋อและใช่เหมยเอ๋อผู้อำนวยการสองคนของคณะวิญญาณยุทธการต่อสู้พวกเขาตกใจเมื่อเห็นเฉียนตัวตัวและพวกเขายังสังเกตเห็นสถานการณ์ทางฝั่งตะวันตกของเมืองเมื่อเชียนหลินเอ๋อและเฉียนตัวตัวต่างก็ถูกโจมตีโดยราชาหมีอย่างเต็มกำลังเนื่องจากไม่รู้ว่าทั้งสองคนจะเป็นอย่างไรพวกเขาจึงรีบมาดูสถานการณ์ทันทีเฉียนตัวตัวเจ้าเป็นอย่างไรบ้างเหยียนเศร้าเจ๋อพูดขึ้นพร้อมกับนั่งลงอีกด้านหนึ่งของเฉียนตัวตัวเฉียนตัวตัวสะอื้นร้องไห้พูดขึ้นว่าข้าไม่เป็นไรมันค่อนข้างดีที่เป็นแบบนี้เจ้าสองคนมาถูกเวลาข้ามีบางอย่างจะพูดเพราะข้ามีเวลาเหลืออยู่บ้างดวงตาของเชียนหลินเอ๋อเต็มไปด้วยน้ำตาขณะที่เธอกล่าวว่าตัวตัวหยุดพูดตั้งสมาธิและให้ผู้อาวุโสจงรักษาเจ้าอย่างเหมาะสมเจ้าต้องไม่ตายผู้อาวุโสจงดูเหมือนจะใช้พลังวิญญาณไปมากในขณะที่รักษาเฉียนตัวตัวและเสียงของเฉียนตัวตัวก็ค่อยๆนุ่มนวลขึ้นเขาหัวเราะอย่างขมขื่นพูดว่าถึงแม้ว่าการฝึกฝนของข้าไม่สามารถเปรียบเทียบได้กับพวกเจ้าสองคนแต่พวกเจ้าคิดว่าข้าไม่รู้สภาพของตัวเองจริงๆเหรอให้ข้าพูดให้จบเชียนหลินเอ๋อสะอื้นในขณะที่เธอพูดว่าเจ้าสามารถพูดอะไรก็ได้ที่เจ้าต้องการสายตาของเฉียนตัวตัวเปลี่ยนไปอย่างอ่อนโยนขณะที่เขามองไปที่เธอหลินเอ๋อข้ารักเจ้ามากมันเป็นความจริงตั้งแต่วันที่ข้าเข้าสถาบันการศึกษาข้าชอบเจ้ามาโดยตลอดแต่ถ้าว่าเจ้าน่าจะรู้ว่าข้าไม่ดีพอสำหรับเจ้าเจ้าสวยมากและดึงดูดความสนใจของทุกคนได้ข้าทำได้แค่ซ่อนความรักของข้าที่มีต่อเจ้าไว้ลึกๆในใจและข้าก็ทำได้แค่เฝ้ามองเจ้าอยู่ห่างๆถึงอย่างนั้นข้าก็พอใจมากแล้วเชียนหลินเอ๋ออยู่ในความมึนงงขณะที่เธอมองไปที่เฉียนตัวตัวใบหน้าของเธอก็ซีดเล็กน้อยแม้ว่าพวกเขาจะแต่งงานกันมาหลายปีแล้วแต่เฉียนตัวตัวก็ไม่เคยพูดอะไรแบบนี้กับเธอมาก่อนเฉียนตัวตัวมีสายตาที่ชวนให้นึกถึงเขาพูดต่อว่าจากนั้นข้าสามารถเห็นเจ้าทุกวันในสถาบันการศึกษาและมันเป็นพรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับข้าแต่ถ้าว่าพรนี้ไม่นานก็จางหายไปเมื่อข้าสังเกตเจ้าเงียบๆข้าพบว่าเจ้าเริ่มชอบคนอื่นแล้วเจ้าชอบเหยียนเศร้าเจ๋อเจ้าทั้งคู่เป็นวิญญาณจารย์ประเภทโจมตีเขาหล่อมีความสามารถและมีวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่แข็งแกร่งมีนักเรียนจำนวนมากในชั้นเรียนของเราที่หลงรักเขาในตอนนั้นใบหน้าของเหยียนเศร้าเจ๋อเปลี่ยนเป็นสีแดงเมื่อได้ยินเรื่องนี้และเหยียนเศร้าเจ๋อหันศีรษะไปมองใช่เหมยเอ๋อใช่เหมยเอ๋อทำเหมือนว่าเธอไม่ได้ยินอะไรเลยและเพียงยิ้มให้เขาเล็กน้อยเพื่อบอกว่าเธอไม่เป็นไรใช่เหยียนเศร้าเจ๋อโดดเด่นกว่าข้ามากและดีกว่าข้าในทุกด้านตอนนั้นข้ารู้สึกอิจฉาเล็กน้อยข้าอิจฉาที่เขาสามารถได้หัวใจของเจ้าเพื่อก้าวข้ามเขาข้าได้ทุ่มสุดตัวเพื่อไล่ตามเขาให้ทันแต่ถ้าว่าฝันร้ายเกิดขึ้นกับข้าหลังจากการคัดเลือกเบื้องต้นโดยสถาบันการศึกษาเป็นการชั่วคราวเราก็ถูกจัดให้อยู่ในชั้นเรียนต่างๆในฐานะที่เป็นวิญญาณจารย์ประเภทป้องกันข้าไม่สามารถอยู่ในห้องเรียนเดียวกับเจ้าได้ข้าเกลียดตัวเองจริงๆที่ได้เป็นวิญญาณจารย์ประเภทป้องกันข้าหวังว่าข้าจะเป็นวิญญาณจารย์ประเภทโจมตีหรือเป็นวิญญาณจารย์ประเภทควบคุม ด้วยวิธีนี้ข้าสามารถเห็นเจ้าต่อไปได้ในทุกวันกฎของสถาบันการศึกษาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้และในที่สุดข้าก็ถูกแยกออกจากเจ้าหลังจากที่ข้าไปเรียนที่ห้องอื่นข้าคิดกับตัวเองว่าข้าต้องทุ่มสุดตัวแม้ว่าข้าจะไม่ได้รับความรักจากเจ้าข้าก็ต้องเอาชนะเหยียนเส้าเจ๋ออย่างน้อยในแง่ของความสามารถข้าต้องดีกว่าเขาข้าฝึกฝนอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยทุกวันเมื่อเลิกเรียนข้ามักจะเดินผ่านหน้าชั้นเรียนของเจ้าอย่างเงียบๆถ้าข้าโชคดีข้าจะพบเจ้าซึ่งทำให้ข้ามีความสุขมากแต่ถ้าว่าฝันร้ายที่ใหญ่กว่าก็เกิดขึ้นผ่านไประยะหนึ่งข้าได้ยินเพื่อนร่วมชั้นเรียนบางคนบอกว่าเจ้ากำลังคบกับเขาและเจ้าสองคนกลายเป็นคู่รักกันมันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับข้าในตอนนั้นข้าอารมณ์เสียมากในช่วงสองสามวันข้าอยากจะบุกไปอยู่ต่อหน้าเจ้าและบอกว่าข้าชอบเจ้าแต่ถ้าว่าข้าไม่เคยกล้าพอเมื่อข้ามองเข้าไปในกระจกและเห็นตัวเองข้ารู้สึกแย่เท่านั้นยังจำได้ไหมในระหว่างการแข่งขันภายในครั้งแรกของสถาบันการศึกษาในที่สุดข้าก็มีโอกาสเอาชนะเศร้าเจ๋อข้าเผชิญหน้ากับเขาในรอบรองชนะเลิศข้าต่อสู้อย่างหนักเพื่อการต่อสู้ครั้งนั้นแล้วเราต่อสู้เป็นเวลาสองชั่วโมงจนกว่าพลังวิญญาณของเราจะถูกใช้ออกจนหมดข้าก็ยังพ่ายแพ้ในที่สุดแต่ถ้าว่าข้ารู้สึกประหลาดใจเมื่ออาจารย์ทุกคนเห็นว่าข้าไม่ยอมอ่อนข้อและเต็มใจที่จะต่อสู้พวกเขาเชื่อว่าข้ามีศักยภาพที่ดีและเริ่มเลี้ยงดูข้าหลังจากนั้นข้าก็เข้าไปในลานด้านในและกลายเป็นศิษย์ที่นั่นในที่สุดข้าก็มีเวลาเจอเจ้ามากขึ้นแต่ถ้าว่าข้าทรมานทุกครั้งที่เห็นเจ้าเพราะเขาอยู่กับเจ้าเสมอพรสวรรค์ของเศร้าเจ๋อนั้นยอดเยี่ยมเกินไปจริงๆข้าไล่ตามเขาต่อไปแต่ข้าเทียบเขาไม่ได้ทุกครั้งที่เราต่อสู้ข้ามักจะแพ้ข้าเริ่มเชื่อว่ามีสิ่งที่เรียกว่าพรสวรรค์ในโลกนี้หลังจากที่เขาเป็นลูกศิษย์ของผู้อาวุโสโมเขาได้ขยายช่องว่างระหว่างเราข้ารู้แล้วว่าบางทีข้าอาจจะไม่สามารถเอาชนะเขาได้ในชีวิตนี้เหยียนเศร้าเจ๋อถอนหายใจขณะที่เขาฟังคำพูดของเฉียนตัวตัวอย่างเงียบๆเขากล่าวว่าตัวตัวเจ้ารู้หรือไม่ในเวลานั้นข้าก็ทุ่มเทเพื่อการฝึกฝนทั้งหมดของข้าเพราะเจ้าไล่ตามข้ามากเกินไปข้าไม่มีทางเลือกที่จะมุ่งความสนใจไปที่การฝึกฝนและการศึกษาทั้งหมดเพื่อป้องกันไม่ให้เจ้าแซงหน้าข้าอันที่จริงเจ้าทำสำเร็จแล้วเมื่อข้าจดจ่อกับสองสิ่งนี้มากเกินไปข้าจึงมีเวลาให้กับหลินเอ๋อน้อยเกินไปเฉียนตัวตัวสะอื้นและพูดว่าอย่างนั้นเหรอเยี่ยมไปเลยหากเป็นครั้งอื่นเหยียนเศร้าเจ๋ออาจจะพูดประชดประชันแต่ถ้าว่าเฉียนตัวตัวซีดมากในขณะนี้แล้วรัศมีชีวิตของเขาก็อ่อนแอลงเรื่อยๆแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่กลมกลืนกันในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเพราะเชียนหลินเอ๋อเหยียนเศร้าเจ๋อก็ไม่สามารถพูดอะไรรุนแรงกับเฉียนตัวตัวได้ในตอนนี้เฉียนตัวตัวหันศีรษะเพื่อมองเหยียนเศร้าเจ๋อและความอ่อนโยนในดวงตาของเขากลายเป็นความโกรธเขาพูดว่าถ้าเป็นข้าข้าจะไม่ทิ้งหลินเอ๋อแม้แต่นาทีเดียวเพราะข้าจะได้ปกป้องและดูแลเธอตลอดไปแล้วเจ้าล่ะเจ้าเป็นวายร้ายที่รู้วิธีทำร้ายเธอเท่านั้นเจ้าบอกว่าเจ้าฝึกฝนอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเพราะข้าไล่ตามเจ้าแต่ทำไมเจ้าถึงมีเวลามากที่จะจีบผู้หญิงคนอื่นทำไมเจ้าทำร้ายจิตใจหลินเอ๋อถึงกระนั้นเธอยังคงซื่อสัตย์และยังคงรักเจ้าอย่างสุดซึ้งเจ้ารู้หรือไม่ตอนนี้เหยียนเศร้าเจ๋อหน้าแดงครึ่งซีกและหน้าซีดอีกครึ่งซีกเขามองไปที่เฉียนตัวตัวที่กำลังอ่อนแอลงเรื่อยๆเขาไม่สามารถรวบรวมคำตอบได้อันที่จริงเฉียนตัวตัวก็พูดไม่ผิดใช่เหมยเอ๋อเดินไปที่เชียนหลินเอ๋อและตบไหล่ของเธอเบาๆหลังจากนั้นเธอก็หันหลังกลับและจากไปเธอไม่สนใจอดีตของเหยียนเศร้าเจ๋อและเชียนหลินเอ๋อแต่ถ้าว่าเธอเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เหยียนเศร้าเจ๋อเคยจีบนอกจากนี้เธอยังชนะสาวๆทุกคนที่เหยียนเศร้าเจ๋อจีบอีกด้วยเธอไม่เต็มใจที่จะฟังอีกต่อไป นอกจากนี้พวกเขายังอยู่ในยุคทองรุ่นเดียวกันเมื่อเห็นว่าเฉียนตัวตัวเกือบจะตายเธอไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เฉียนตัวตัวจ้องมองไปที่เหยียนเส้าเจ๋อและใบหน้าของเขาเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงดูเหมือนว่าเขาฟื้นคืนชีพขึ้นมาจากความโกรธของเขาพูดขึ้นว่าเจ้าทำร้ายหลินเอ๋อครั้งแล้วครั้งเล่าแต่เธอให้อภัยเจ้าครั้งแล้วครั้งเล่าเมื่อเธอเห็นว่าเจ้าคบกับผู้หญิงคนอื่นแล้วเท่านั้นที่เธอตัดสินใจว่าเธอพอแล้วและทิ้งเจ้าไปเหยียนเส้าเจ๋อก้มหัวลงด้วยความเจ็บปวดและพูดขึ้นว่าใช่ข้ายืดหยุ่นไม่พอแต่ถ้าว่าข้าเข้าใจถึงความผิดพลาดของข้าหลังจากที่หลินเอ๋อทิ้งข้าไปข้าค้นหาเธอทุกที่แต่ไม่พบเธอข้าต้องการโอกาสอีกครั้งหลังจากที่สูญเสียเธอไปข้าก็รู้ว่าข้ารักเธอมากแค่ไหนแต่ถ้าว่าเธอได้กลายเป็นภรรยาของเจ้าไปแล้วหลังจากที่เธอกลับมาเจ้ารู้ไหมว่าข้ารู้สึกเจ็บปวดมากแค่ไหนเจ้าสมควรที่จะได้รับมันเชียนหลินเอ๋อเงยหน้าขึ้นและตะโกนใส่เหยียนเส้าเจ๋อเหยียนเส้าเจ๋อดูเหมือนจะสูญเสียพลังงานทั้งหมดของเขาและศีรษะของเขาก็ห้อยลงเฉียนตัวตัวพูดต่อว่าหลินเอ๋อพูดถูกเจ้าสมควรที่จะได้รับมันหลังจากที่เธอกลับมาเจ้ายังยืนยันหรือไม่เจ้าเลือกที่จะเป็นคนที่ขี้ขลาดและได้คบกับไซเหมยเอ๋ออย่างรวดเร็วก่อนที่จะแต่งงานกับเธอเจ้าเคยยอมรับความผิดพลาดของเจ้ากับหลินเอ๋อหรือไม่เจ้าพยายามแสวงหาการให้อภัยจากเธอหรือไม่ไม่เจ้าไม่ได้ทำเจ้าเป็นคนขี้ขลาดตอนนี้เสียงของเฉียนตัวตัวสั่นและเขาก็เริ่มพูดอย่างรวดเร็วว่าเหยียนเส้าเจ๋อข้าจะบอกอะไรกับเจ้าการแต่งงานของข้ากับหลินเอ๋อเป็นผลมาจากความปรารถนาของเธอที่จะทำให้เจ้าโกรธเคืองไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นระหว่างเราแม้จะแต่งงานกันมาหลายปีแล้วเราก็ยังคงไม่มีอะไรกันมาจนถึงตอนนี้หลินเอ๋อยังคงเป็นสาวพรหมจารีเป็นเพราะเธอรักเจ้าที่เธอไม่สามารถรับมือกับความเจ็บปวดที่เจ้ามีให้กับเธอได้และคิดหาวิธีทดสอบความรักของเจ้าที่มีต่อเธอแล้วเจ้าล่ะเจ้าให้อะไรตอบแทนเธอบ้างเจ้าตอบแทนเธอโดยการแต่งงานกับไช่เหมยเอ๋อเหยียนเส้าเจ๋อพูดขึ้นว่าอะไรเจ้าพูดอะไรเขาลืมตากว้างและคว้าด้านหน้าเสื้อของเฉียนตัวตัวมีรูปลักษณ์ที่ไม่น่าเชื่อในดวงตาของเขาทันใดนั้นเชียนหลินเอ๋อปัดฝ่ามือไปทางเหยียนเส้าเจ๋อและตะโกนด้วยความโกรธว่าอย่าแตะต้องตัวเขาถ้าเจ้ากล้าแตะต้องตัวเขาข้าจะสู้กับเจ้าเหยียนเส้าเจ๋อกระเด็นใส่เชิงเทินหลังจากที่เขาถูกเชียนหลินเอ๋อกระแทกจากการฝึกฝนของเขาเขาไม่ควรอยู่ในสภาพที่น่าสงสารในขณะที่เขาล้มลงกับพื้นแต่ถ้าว่าเขาดูราวกลับว่าเขาสูญเสียจิตวิญญาณของเขาไปแล้วในตอนนี้เชียนหลินเอ๋อจับไหล่ของเฉียนตัวตัวด้วยมือเดียวและปล่อยให้เขาพักผ่อนบนร่างกายของเธอเธอใช้มืออีกข้างจับมือของเขาและสะอื้นร้องไห้ขณะที่เธอถามว่าทำไมทำไมเจ้าถึงบอกเขาทั้งหมดนี้ทำไมเฉียนตัวตัวเปลี่ยนเป็นสีซีดและคลื่นแห่งความอ่อนแอทำให้เขาไม่สามารถยกเปลือกตาขึ้นได้เขาค่อยๆหลับตาลงแล้วเสียงของเขาก็อ่อนลงด้วยเขาพูดขึ้นว่าเพราะข้าจะไม่มีเวลาพูดถ้าข้าไม่พูดในตอนนี้เจ้าจะต้องทนทุกข์ทรมานมากเพื่อเขาในใจเจ้ามีเขาตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาจะไม่ให้เขารู้ได้อย่างไรหลินเอ๋อไปอยู่ด้วยกันกับเขานะถ้าเจ้ายังรักเขาอยู่ข้าไม่เคยคิดที่จะหยุดเจ้าตลอดหลายปีที่ผ่านมาเราเป็นแค่คู่รักในนามแต่เราไม่ใช่คู่รักที่แท้จริงเจ้าจึงยังคงบริสุทธิ์อยู่อันที่จริงข้าอยากจะรวบรวมความกล้าถามเจ้าว่าเจ้ารักข้าสักเล็กน้อยหรือเปล่าแต่ถ้าว่าข้าไม่เคยถามข้ากลัวว่าจะไม่ได้เจอเจ้าในทุกๆวันอีกต่อไป มันเป็นเรื่องจริง เจ้ารู้หรือไม่ตลอดหลายปีที่ผ่านมาข้ากลัวที่สุดว่าเจ้าจะจบการแต่งงานครั้งนี้แม้ว่าการแต่งงานมันจะไม่เป็นจริงข้าก็ยังคงมีความสุขมากอยู่ในใจข้าคงจะต้องจากเจ้าไปเร็วๆนี้หลินเอ๋อดูแลตัวเองดีๆนะข้าไม่เคยมีความกล้าที่จะพูดอะไรแต่ข้าในที่สุดก็กล้าพูดข้ารักเจ้ามากกว่าตัวเองหลังจากที่เขาพูดจบร่างกายของเขาก็สั่นเล็กน้อยและเขาก็เอนศีรษะเข้าไปในอ้อมกอดของเซียนหลินเอ๋อก่อนที่เขาจะหยุดหายใจตัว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 เชียนหลินเอ๋ออุทานอย่างกังวลแต่ถ้าว่าเฉียนตัวตัวไม่ตอบสนองต่อเธอเลยตัวตัวเจ้าโง่มากทำไมเจ้าไม่บอกข้าก่อนหน้านี้ทำไมเจ้าโง่จังทำไมข้าต้องตกหลุมรักคนเลวคนนั้นข้าหมดหวังในตัวเขาแล้วข้ารู้ว่าเจ้าปฏิบัติต่อข้าดีแค่ไหนเพียงแต่ว่าข้าไม่สามารถข้ามอุปสรรคในใจของข้าได้เราสองคนโง่เกินไปข้าทำให้เจ้ารอมานานหลายปีเพราะข้าสงวนไว้มากเกินไปตัวตัวข้าขอโทษตัวตัวเจ้าตื่นได้ไหมข้าจะตอบคำถามของเจ้าเจ้าก็อยู่ในหัวใจของข้าเช่นกันเพียงแต่ข้าไม่รู้ว่านี่คือความรักหรือเปล่าแต่มนุษย์มีความรู้สึกเจ้าอยู่กับข้ามาหลายปีและดูแลข้าอย่างทนุถนอมข้าจะไม่รู้เรื่องนี้ได้อย่างไรข้ายังเป็นคนที่มีหัวใจหัวใจของข้าได้รับการปฏิบัติอย่างเงียบๆโดยเจ้าเพียงแต่ว่าข้าไม่เต็มใจที่จะยอมรับมันข้าไม่รู้ว่าความรู้สึกนั้นคือความรักหรือเปล่าแต่ข้าทนไม่ได้จริงๆเมื่อไม่มีเจ้าข้าไม่สามารถอยู่โดยไม่มีเจ้าได้ตัวตัวอย่าตายนะตื่นขึ้นมาตราบใดที่เจ้าตื่นข้าจะเป็นภรรยาที่แท้จริงของเจ้าข้าจะอยู่กับเจ้าตลอดไปที่รักที่รักเชียนหลินเอ๋อกำลังร้องไห้และเหยียนเศร้าเจ๋ออยู่ในความมึนงงขณะที่เขานั่งในที่ที่เขาอยู่มีใบหน้าที่หดหู่บนใบหน้าของเขาเหยียนเศร้าเจ๋อก้มศีรษะลงอย่างเงียบๆและไม่กล้าแม้แต่จะมองเซียนหลินเอ๋อและเฉียนตัวตัวในแง่ของความสัมพันธ์เขาล้มเหลวโดยสิ้นเชิงขณะที่เขาลุกขึ้นอย่างช้าๆเหยียนเศร้าเจ๋อก็เดินไปหาเฉียนตัวตัวและเซียนหลินเอ๋อเขาพึมพำว่าเฉียนตัวตัวเจ้าชนะแล้วถึงแม้ว่าข้าจะชนะเจ้าในแง่ของความสามารถแต่ถ้าว่าเจ้าชนะข้าในแง่ของความสัมพันธ์ในเรื่องนั้นข้าแพ้เจ้าอย่างที่สุดเจ้าใช้ความพยายามเพื่อเอาชนะข้าอย่างสมบูรณ์เจ้าพูดถูกข้าไม่คู่ควรกับความรักของหลินเอ๋อและข้าไม่คู่ควรกับเธอเฉียนตัวตัวข้าชื่นชมเจ้าขณะพูดเขาก้มเอวและโค้งคำนับด้วยความเคารพแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ